สวัสดีค่ะ มาเจอกันเองแล้วค่ะอ่ากับกับช่องยายวันพาส่องเลขนะพี่น้องเนาะ เมื่อวานในลงคลิปสูตรคำนวณล่างให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้มา เป็นสูตรคำนวณบนค่ะ คำนวณเลขวิ่งให้แล้วก็ จับสองตัวให้นำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าห้าหนึ่งค่ะ อันนี้งวดใหม่งวดที่ สีฮอดนี่ค่ะงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกสาม อันนี้เบิ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะ ให้แปดหางเข่าหาหนึ่งตรงๆ แต่บางงวดนี้บ่คูว่าสีขาวตรงหรือขาวบ่ตรงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิ สอนวิธีทำนำค่ะพี่น้องค่ะ ให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดเบิ่งเอาไปคำนวณเบิ่งเนาะบ่หวงสูตรค่ะ มีกระบอก บอกสูตรกันทุกคนค่ะ ไปเบิ่ง วิธีคำนวณกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีออกมีหลุดมีบ่หลุดเนาะค่ะ แต่ว่าสูตร สำหรับเลขวิ่งของยายวันนี่เข้ามา เกือบ เข้ามาเกือบปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะผ่านอยู่สองสองงวดงวดที่ออก หนึ่งหนึ่งกับแปดแปด กับงวดที่ออก ไอ้เก้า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 นะพี่น้องค่ะ แล้วก็เข้ามาตลอดแล้วเลขวิ่งนี่ สำหรับนักวิ่งนี่บ่ควรพลาดค่ะพี่น้องค่ะไปชมกันอ่าวิธี ทำกันเลยค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆมาเจอกับยายวันพาส่องเลขอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยายวันคนโกสาวยโสคนงามมาอีกแล้วค่ะมาคำนวณเลข ให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้สิมา เอ่อสอนวิธีคำนวณเลขเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้งวดที่แล้วนะคะ งวดก่อนนี่ออกแปดเก้าสามแล้วก็ล่างห้าเก้า เลขวิ่งได้สี่กับห้า ตัวเด่นสี่ เฮาก็นับถอยหลังมาเลยค่ะพี่น้องเด้อสี่สามสี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์ ห้ากะห้าสามห้า เอาหาสองสี่ห้าสามห้าสองแล้วก็ห้าหนึ่ง เลขเขาหาหนึ่งค่ะพี่น้องขาตรงๆเลย สำหรับงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้มันออก นี่นะคะงวดที่ออกงวดนี้ ศูนย์ห้าหนึ่งแล้วก็สามแปด เลขออกศูนย์ห้าหนึ่ง เดี๋ยวเราตั้งเลยค่ะพี่น้องเลย เดี๋ยวจับกล้องก่อน พี่น้องจะได้เห็นชัดๆค่ะ เลขออกศูนย์ ห้าหนึ่ง ล่างออก สามแปดนะพี่น้องเนาะ สำหรับการคำนวณเลขวิ่งนะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะ เห็นชัดบ่จ้าเดี๋ยวจับกล้องใหม่ๆ เริ่มคำนวณก็ได้นะพี่น้อง เอา สามกับแปดนี่บวกกัน สามกับแปดบวกกันได้ สิบเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะเอาตัวท้ายอย่างเดียวค่ะในหนึ่ง แล้วก็สามกับหนึ่งบวกกันได้สี่ ห้ากับหนึ่งกับห้านี่บวกกันได้หก ห้ากับศูนย์บวกกันก็ได้ห้า เอาตัวท้ายอย่างเดียวนะคะ หนึ่งกับสี่บวกกันได้ห้า หกกับสี่บวกกันได้สิบเอาศูนย์ตัวท้ายค่ะ แล้วก็ห้ากับหกบวกกันได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก สิบเอ็ด ก็ได้หนึ่งเอาแต่ตัวท้ายหนึ่งค่ะ แล้วบวกแล้วก็บวกต่อแล้วกันลงมาเลยค่ะพี่น้องเด้อ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง แล้วก็ห้าบวกหนึ่งได้หก ได้หกหลักเดียวแล้วพี่น้อง พอได้หกหลักเดียวแล้วเขาก็เอามาหกกับห้านี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาหกกับห้านี่บวกกัน หกกับห้าบวกกันได้สิบเอ็ด ได้หนึ่ง ยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อยังบ่แล้วเด้อ บวกหกกับห้านี่บวกกันได้หนึ่งแล้ว ก่อนเราสิได้เลขวิ่งเราก็เอาหนึ่งนี่นะคะ เอาหนึ่งนี้ บวกกับหก หนึ่งบวกหกได้เป็นเจ็ด หนึ่งบวกห้า เอาบวกกันอยู่ในสามตัวนี้นะคะพี่น้องหนึ่งบวกห้าได้หก นี่ค่ะเราจะได้เลขวิ่ง เราจะได้เลขวิ่งมา หกกับเจ็ดวันนี้วิ่งหกกับวิ่งเจ็ดนะพี่น้องเด้อ เพื่อนๆค่ะ ได้วิ่งหกกับวิ่งเจ็ดแล้ว เราสิเอาตัวใดบัดนี้ เราก็เอามาตั้งเลยค่ะพี่น้องเด้อนับถอยหลังเราก็จะได้เป็นเลขคู่ สองตัวบน ตรงๆค่ะ จะได้สองตัวบนตรงๆเลยนะพี่น้องเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิพาเฮ็ดค่ะ เคียงกล่องแต่พี่น้องขากล่องก็เคียงเคียง เออเออ เอาหกตั้ง เด่นหกกันมาค่ะเด่นหกจับหกมาค่ะ หกแล้วนับถอยหลังเป็น หกห้า หกสี่ หกสามแล้วก็หกสอง เจ็ด หก แล้วก็เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดสาม อันนี้งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสิบเอ็ด ปีหกสามเด้อพี่น้องเด้อ รอผลนะคะ ขีด ตีกรอบไปพี่น้องตีกรอบไปก่อน อ่า เด็กที่ใดมีอยู่แปดตัวนะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้ว เข้าค่ะ หาหนึ่งนะคะงวดที่แล้วเข้าหาหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แล้วงวดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งนี่ รับประกันค่ะพี่น้องค่ะ รับประกันความแม่นค่ะพี่น้องค่ะวิ่ง หกกับเจ็ดเด้อค่ะงวดนี้เด้อ เลขเข้าที่ได้ออกมากะ หกห้าหกสี่หกสามหกสอง เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดสาม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรวิ่งเท่านี้ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะพี่น้องเด้อค่ะพี่น้องจำได้กะเอาไป ลองทำเบิ่งค่ะทำย้อนหลังเบิ่งก็ได้ แต่ว่าวันหวยออกวันอาทิตย์ก็อย่าลืม เบิดน้ำเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดเจ็ด กับหกหกค่ะ เจ็ดเจ็ดกับหกหกเนาะ เป็นเลขคิดคำนวณ คิดเองทำเองซื้อเองนะพี่น้องค่ะ บางทีมันก็ออกตกกลับนำอยู่นะคะพี่น้องเด้อตกกลับกลับไปนำเลยจ้า จะมาหัวโซนีส่วนมากสิเข่าบนค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็ลอยออกล่างยังก็มีอยู่พี่น้องเด้อ เบิ่งสูตรหวยแล้วฟังสูตรหวยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวสิเอา สูตรหวย แม่นๆดังๆมาฝากอีกค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า